สวัสดีมาดูแนวทางของจีนนะครับสองตัวบนนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวจากเลขกลางเลขกลางผมใช้เลขชุดที่หกเป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่สองตัวท้ายพอนะครับสามตัวเลยมันถูกยากครับมันมีเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันกลางๆคลิปนะครับ แล้วก็วันพุธกับพฤหัสจะลงให้ครบทั้งสี่ชุดนะครับ นะครับจีนเลขของวัน วันพุธนะครับเลขหกห้านะครับคำว่ารูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวครับคือเอาหก หกห้าบวกยี่สิบสี่ได้แปดสิบเก้านะครับแล้วก็หกห้าลบยี่สิบสี่ได้สี่สิบเอ็ดเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับแต่ตอนกดจริงในเว็บบางท่านจะตัดทิ้งบ้างตัวสองตัวบ้างหรือไงก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องรูดครบหมดครับแต่ว่าอย่าตัดตัวเลขถูกออกนะครับ มันมีเช้าบ่ายก็แนะนำตามนี้นะครับ หลายท่านพอใจนะครับเช้าถูกคือหยุดนะครับไม่ถูกทบมาที่รอบบ่ายนะครับอันนี้เป็นไลน์ ไอ ดี ผมรับทักทายเรื่องไงได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุดมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ทุนสำรองหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับ อย่างวันวันอังคารก็หลุดครับจันทร์หลุดอังคารหลุดครับหลุดแล้วหนึ่งวันแนะนำว่าปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อนครับ รอเลขมันเข้าแล้วค่อยอัดตามช่วงที่มันถูกครับเพราะว่าระยะเวลาหนึ่งปีค่อนข้างนานครับไม่จำเป็นต้องรีบร้อนครับการที่ อัดเลยนะครับบางทีมันหลุดแค่หนึ่งวันมันมาถูกวันต่อมาก็มีครับหรือบางทีหลุดสองวันก็มีครับ นะครับปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อนแล้วมาอัดเอาช่วงที่มันถูกครับ เพราะว่าระยะเวลาหนึ่งปีค่อนข้างนานครับไม่จำเป็นต้องรีบร้อนครับนะครับผมแนะนำอย่างนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับจีนของวัน วันวันพุธนะครับ